สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ความปลอดภัยจากการเล่นของเล่นนะคะ การเล่นในสนามเด็กเล่น การหลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยงอันตรายนะคะ ความปลอดภัยจากการเล่นของเล่นนะคะ ของเล่นที่เป็น ของเล่นชิ้นเล็กๆนะคะ ของเล่นที่เด็กเล่นนะคะ เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน ของเล่นที่มีชิ้นเล็กไม่ควรนำเข้าปาก เพราะอาจจะทำให้เด็กติดคอ และอาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ของเล่นที่มีเชือกนะคะ เด็กๆก็ควรเล่นให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นไม่ถูกวิธีเชือกที่ล่ามอาจจะรัดคอ แล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ปืนอัดลมนะคะ เด็กผู้ชายชอบเล่นปืนอัดลม หนังยางยิง อะไรทำนองนี้นะคะ หากผู้ปกครองจะซื้อก็ควรให้เล่นเฉพาะตอนที่อยู่ในสายตาของผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ เนื่องจากของเล่นพวกนี้สามารถสร้างอันตรายกับคนรอบข้างหรือตัวเองได้หากไม่ระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นของเล่นที่มีคมมีแหลมมีความคมแล้วก็แหลมนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้ ไม่ควรนำไปเล่นกับบริเวณที่มีคนเยอะๆ หรือทางที่ดีก็ให้ผู้ปกครองนะคะพยายาม ลบความคมอันนั้นออกไปนะคะ จะดีที่สุดเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไม่รู้ตัวนะคะ ในภาพจะเป็นของเล่นครัวนะคะ ก็คือมีดนะคะ ของเล่นเป็นของเล่นพลาสติกอาจจะมีความคมในส่วนที่ ปลายของมีดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาเล่นจะต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เสมอนะคะ ต่อไปนะคะ ของเล่นที่มีเสียงดังอย่าเล่นใกล้หู เพราะเด็กบางคนไม่รู้ อย่าเอาไปใกล้หูนะคะ พอเสียงดังมากๆ ก็จะเอาไปแนบหูอาจจะเกิดอันตรายกับระบบการได้ยินได้นะคะ พ่อแม่จึงไม่ควรนำเอาของเล่นประเภทนี้ไปใกล้ๆหูนะคะ แล้วก็เด็กๆควรจะรู้นะคะว่ามันเสียงดังเกินไปนะคะ อาจจะทำอันตรายกับแก้วหูของเราได้นะคะ ต่อไปนะคะ การเล่นในสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ก่อนที่เด็กเล่น เด็กๆจะเล่นนะคะ ก็ต้องดูความแข็งแรงของเครื่องเล่น ว่าชำรุดไหมนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเล่นในแต่ละครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ การเล่นเครื่องเล่นกระดานลื่นนะคะ เด็กๆควรเล่นอย่างถูกวิธี โดยการเข้าแถวต่อแถวเล่นทีละคน ไม่ควรผลักเพื่อนลงมานะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ แล้วก็ให้เด็กๆนั่งนะคะ แล้วก็ปล่อยตัวลงมาทางกระดานลื่น ไม่เดินขึ้นทางกระดานลื่น ไม่ยืนขวางทางที่เพื่อนกำลังจะลื่นลงมานะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ กระดานหกนะคะ เด็กๆควรเล่นกันสองคน แล้วเวลาเล่นนะคะ เด็กๆจะต้องนั่งพร้อมกันที่กระดานหกนะคะ แล้วก็ไม่ยืนบนกระดาน กระดานหก เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ การหลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยงอันตรายนะคะ ในนี้นะคะก็จะเป็นสิบจุดเสี่ยงในสถานที่ ที่มักเกิดอุบัติเหตุกับเด็กนะคะ อุบัติภัยกับเด็กในโรงเรียนนะคะ หนึ่งก็คือสนามเด็กเล่น สองก็คือโต๊ะและก็เก้าอี้ในห้องเรียนนะคะ สามก็คือสระว่ายน้ำหรือบ่อน้ำที่อยู่ในโรงเรียน สี่อาคารเรียน ห้าตู้น้ำดื่มหรือแท็งน้ำนะคะ ตู้น้ำดื่มหรือแท็งน้ำที่ เสียบไฟนะคะ แล้วก็สนามกีฬา อาคารก่อสร้าง บันไดนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ประตูโรงเรียนนะคะ เป็นจุดเสี่ยง สถานที่ อันตรายนะคะ เด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ต่อไปนะคะ ป่าที่มีหญ้ารกๆนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรไปเล่น เพราะอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีพิษนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะครูจะให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ ในรูปภาพเป็นรูปภาพการความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะ สังเกตว่าเด็กๆข้ามถนนบนทางม้าลายนะคะ เด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมประเมินผลงานของตัวเองด้านล่าง แล้วเขียนชื่อด้านบนด้วยนะทุกครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนการอ่านนะคะ หน้าที่ห้าสิบสี่นะคะ พร้อมหรือยังคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านหน้าที่ห้าสิบสี่ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ปอปอเอเอดอดอปอเอดอเป็ด ปอเอดอเป็ด ปอเอดอเป็ด ลอเอบอเล็ด ดอเอกอเด็ก จอเอดอเจ็ด หอเอดอเห็ด จอเอบอเจ็บ กอเอบอเก็บ อ่านเป็นคำนะคะ ปอเอดอเป็ด ลอเอบอเล็ด ปอเอดอเอกอเด็ก เจ็ด เห็ด เจ็บ เก็บ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ เราจะ มาเขียนฝึกอ่านแล้วเขียนคำพื้นฐานนะคะคำแรกหน้าที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าหอมอโอหมูกรออักระตออายอไตไม่เอกตายกระต่ายพอรออัคระปออากอป่า ปออาปามิโทป้ากออะนอฟันหออูปูมิโทผู้ชออายอชายผู้ชายมออะมะลออิลิมะลิ เขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีรูปภาพนะคะ และเขียนชื่อนามสกุลตัวเองด้านล่างด้วยนะคะ เราพบกัน